นี่บรรยากาศหนาวๆครับมื้อนี้ <laughs> หว่านแหครับ เล่นน้ำ เล่นน้ำครับ นี่ครับ เบิ่ง มีแต่เซียนแหครับ นี่ วันนี้หยุดงานครับ วันนี้หยุดงาน มาเล่นน้ำครับ เนี่ย ทางเขียเรียบๆ นั่น
เรียบทางเลย บ่มีหยังแล้ว เอาหญ้าขึ้นก่อน
โอ้ นี่หยัง ตามแล้วบ่ ไงบ่ เรียบตีนไว้ละ
โอ้
ดึงใส่ขัง เอาไผแล้วบ่ เออ ไปลงเล่นน้ำก่อน หนาวหนาว บรรยากาศหนาวครับนี่ มาจี่ปลาก่อน ปิ้งปลาค่อครับ เนี่ย ใส่ซอส ใส่ซอสนี่
จะค่อยสุกไวๆ ไง
มันสีนั่น ใส่ถ่านเนี่ยครับ เอาเสียบมึงเห็นบ่
โอ้ย
เออ เนี่ย เออ
โอ้ย
เสียบได้ปะ
ลงบ่
มันก็ลงเด้อ
ต้องหา
หาเจ้าของ
บ่ได้มาเนาะ
นี่ครับ ย่างปลากันกิน พุ่นปลาตัวหนึ่งอยู่ในแหครับพุ่น ไผนั่น ไผขึ้นน่ะ เม็ดๆ ขึ้นอยู่น่ะ มันดึงปอมหลายเที่ยแล้วครับ
กัดแหขาดเลยเจ๊
มันปลาเป้าเนาะ ปลาเป้าน่ะแม่นอยู่แล้ว กับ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  <laughs> เหลือแต่ลูกเลย
มา มา
กิโลกว่าถือค่อยเบิ่งม้วนแหดัง ยึบ จมไปเลย ปอมแบบบึบไปเลย บึบ บึบเลย
นี่ครับ ย่างปลาครับ
นักร้องก็มีเด้อครับ นักร้อง นักร้องก็มีเด้ออยู่นี่
ยังเป็นไปบ่ได้
เพลง
โอ้ย ดอกเราเป็น
ยอมแพ้แล้วแสบ นี่นี่ ปลาตัวนึงอยู่นี่แสบ ลงไปไหม
นี่หมองหักไหมเนี่ยปลา
เออ
ยังบ้านไหนยัง
ฮะ โอ้ เดี๋ยวใจเย็น
บักโด บักโดได้ตัวแล้ว
เอาปลาโด เอาปลาโดมา
นี่แหละ ปลาโดได้ตัวแล้ว
สอกเวียมาจาก
เอาปลาโดมาย่าง
โอ้ อยู่ไกลสุดเลย
แซ่บลงไป หนาวหนาว เดี๋ยวปลาตัวน้ำ
เดี๋ยว
ไปเอาตัวนี้กู
นั่งกินเลย
ไปหมดเอาตัวนี้กูน้ำ
ในเหี้ยนั่นล่ะใช่ดอก
โอ้
ดีตัวนี้ของแท้ตัวนี้
นี่ครับ ของแท้ครับนี่พี่น้อง บ่
สถานเกียรติ
เผาปลา
ครับ ปลาค่อเผา ปลาช่อนเผา
หัวปลาค่อ กระดาษแข็งเกิน กระดาษอ่อนขึ้น เอามาหลาย
ครับ แซ่บ แซ่บได้บ่ปลา
โซ่หางก่อน
ฮะ
หลุด
หลุดมือ
หลอก หลอก
อยู่ในแหบ่ อยู่ในแหกะงมเบิ่งไหม นี่ครับ กำลังย่างปลาโด ย่างปลาโด นี่ปลาโด สองตัวครับ
เอาไปหมกให้ย่ากิน
มันมีแนวเสียบนะ
ยกให้ย่ากินเลย
เอาไม้พาด เอาไม้พาดระวังเลย ไม้พาดกองไฟระวังเลย
นี่พ่อเอาไปหมกให้ย่ากิน ย่าจะมอบมรดกให้ทันที
โอเค
เอาไปย่างให้อยู่สั่น
บวกปลาคอ
เออ ได้ยังแซ่บ ได้ยัง อยู่ในแหบ่ เออ จับเอาให้ได้ ตัวใหญ่บ่ปลาดุกอะ หักเงี่ยงก่อนเด้อ
ให้มันหักเงี่ยง ให้มันจับขึ้นมาบ่
ถ้าบางท่านก็พัน พัน บางท่านก็พันแหไว้ เออ
พันแหไว้
เกี่ยวเกี่ยวไว้นะ
ว่ามันงูเหลือมมากเลย
ดังพวกเก็บเลี้ยง
จักแม่นเอามาคักมัน
เบิดแล้วครับ ปลาค่อตัวหนึ่งเบิดเนาะ แล้วนี่ปลาโดครับ ย่างปลาโด
ไอ้น้องเอาลงเร็ว เดี๋ยวปลามันตาย
เอาไปเห็นแต่เดี๋ยวนี้ ปลาไหม โอ้ย แม่นอยู่ติปลากระสม
ตัวเดียวเนี่ย ไม่ถ้าแม่นกลัวมัน
เอาคือเห็นว่าเป็นปลาดุกซั่นตอนแรก คือว่าปลาดุกซั่น
ปลากระฉูด
แม่นหรอว่าคนละตัว
หนึ่ง สอง
แสบงมมึงไอ้ดีแสบ
อยู่ในเหียนะ